เอาลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้น ไปเอาแล้ว มา มา มา
เข้าไปหยิบสิ มันเป็นอะไรลูก เนี่ยนิ่มๆ
<laughs> แล้วก็ไปฝั่งโน้นอีก <laughs> มา
เดี๋ยวไปทางนู้นไหม
ตึ้ม อ้าว อยู่ข้างหลังนี่ โยนยังไงโยนมาข้างหลัง โอ้ หาพ่ออีกละ
มาเร็ว นี่ไงมันอยู่
ไปเอาแล้ว โน่นไปเอาแล้ว เอาจับมันได้เร็วดิ เดี๋ยวลมพัดมันเข้าป่าอีกแล้วเนี่ย <laughs> เอาลุกขึ้น โอ้โห
ลูกบอลมันหนักมากเลย
โยนได้ โอ้โห
เอ๊ะ ดูท่าทางจะ
โอ้ โอ้ โอ้
เดี๋ยวนะ
นายเมานมหรือเปล่าเนี่ย นายเมานมป่ะ โน่นลูกบอลอยู่โน่น ไปเอาลูกบอลมา เอาลูกบอลมาเร็ว